ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หยางเชียนลู่ก้าวออกไป เสื้อคลุมปักลายของเขากระพือไปตามสายลม แม้ว่าเขาจะไม่ได้หล่อเหลาจนน่าหลงใหล แต่ท่าทางของเขาก็ดูสง่างาม ซึ่งผู้คนได้แต่เพียงจ้องมองด้วยความชื่นชมเท่านั้น ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นนี้ แต่จริงๆแล้วมีหญิงสาวร่างบางห้อยอยู่บนร่างของคู่ต่อสู้ของหยางเชียนลู่ ราวกับหมีโคอาลาไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไร นี่ก็เป็นฉากที่ดูตลกมาก นี่เจ้าตั้งใจจะสู้จริงๆหรือเปล่า ใบหน้าของหยางเชียนลู่กลายเป็นมืดมน ในตอนแรกแผนการที่เขาได้วางมาอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะรวบรวมเหล่าอัจฉริยะมากมาย เพื่อเปิดโชคลาภแห่งสวรรค์ ก่อนที่เขาจะได้รับศิลาสวรรค์แห่งเต๋า และหลังจากที่ขัดเกลาแล้ว เขาจะขัดเกลาร่างกายของเขา และหลังจากนั้นก็จะนำทุกคนเข้าสู่เขตแดนลี้ลับเพื่อแข่งขันแย่งชิงพลังงานต้นกำเนิดสวรรค์และโลก นั่นจะหมายความว่าเขาไม่ต้องกลัวใครก็ตามในระดับพลังเดียวกัน อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น แม้ว่าเขาจะระงับความผิดหวังอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่อาจจะลืมได้เช่นกัน แม้ว่าหูนิ้วจะได้รับศิลาสวรรค์ไปแล้ว แต่ต้นเหตุจริงๆของเรื่องนี้แท้จริงแล้ว เป็นความผิดของหลิงฮั่น ถ้าไม่ใช่เพราะหลิงฮั่นแล้วหูนิวจะมาที่นี่ได้อย่างไร ความแค้นเดิมและใหม่ทำให้หยางเชียนลู่เกลียดชังหลิงฮั่นเป็นอย่างมาก เจ้าเสแสร้งแกล้งทำเป็นเสือ ทั้งๆที่ตนเองเป็นแค่สุนัขจิ้งจอก ทันใดนั้น อากาศโดยรอบก็สั่นสะเทือน หยางเชียนลู่สร้างดาบโปร่งใสในมือของเขา เพราะแสงที่สะท้อนออกมา จึงสามารถมองเห็นการมีอยู่ของดาบนี้อย่างชัดเจน หลิงฮั่นยิ้มจางๆแขนข้างหนึ่งเขาจับหูนิ้วเอาไว้ ในขณะที่มืออีกข้างของเขานั้นผลักออกไปข้างหน้า และรวบนิ้วทั้งสี่เข้าหากัน เหลือไว้เพียงนิ้วโป้ง นิ้วเดียวที่ชี้เข้าหาหยางชิลู หลังจากก้าวเข้าสู่ระดับผู้ฝึกตนห้านิพพาน เขามีจักรวาลเป็นของตนเอง และทุกการเคลื่อนไหวที่น้อยที่สุดคือการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เข้ามา หยางชิลูฟันดาบออกไปทันใดนั้นแสงสว่างที่ปกคลุมท้องฟ้าก็พร่างพรายทำให้สวรรค์ทั้งเก้าถึงกับสั่นสะเทือน หลิงฮันยังคงกดนิ้วค้างเอาไว้ ดวงดาวนับล้านดวงในร่างกาย เปล่งแสงออกมาพร้อมๆกัน และสวรรค์และโลกอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพียงแค่เขากดนิ้วเดียวเท่านั้น โลกนั้นก้องกังวาน กลายเป็นมังกรและนกฟีนิกซ์ มังกรและนกฟีนิกซ์เต้นรำด้วยกัน และพุ่งทะยานเข้าประทะกับคลื่นดาบ ตูม คลื่นดาบเข้าประทะกับมังกรและนกฟีนิกซ์ เปล่งแสงเป็นประกายริบระยับ ราวกับว่ามันกลายเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้กับโลก เมื่อคลื่นพลังสลายหายไป หลิงฮั่นกับหยางเชียนลู่ยังคงยืนอยู่ตรงข้ามกันเช่นเดิม โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้ล่าถอย หรือได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย อะไรกัน ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า ทุกคนต่างรู้สึกตกตะลึง หลิงฮั่นมีพลังต่อสู้ที่เทียบเคียงได้กับยานชินลู่อย่างนั้นหรอ มันเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ยานชินลู่ไปถึงระดับจักรพรรดิเชียวนะ การที่จะบรรลุห้านิพพานนั้นมันยากเกินไป มีราชานิรันดร์หลายร้อยคนในอาณาเขตสวรรค์ไทอัน แม้ว่าจะมีเกือบยี่สิบคนที่อยู่ในนิรันดร์ขั้นห้า แล้วสำหรับผู้ฝึกตนที่มีศักยภาพระดับจักรพรรดิล่ะ อย่างน้อยในรุ่นปัจจุบันของผู้ฝึกตนระดับโลกียนิพพาน มีเพียงแค่สามคนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในระดับจักรพรรดิ โดยธรรมชาติแล้วควรจะเป็นตัวตนที่ไร้เทียมทาน อย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นไปได้อย่างไร ที่จักรพรรดิคนที่สี่ปรากฏตัวขึ้น เป็นไปไม่ได้ จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ไม่ว่าผู้ฝึกตนระดับสี่นิพพานจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้กับผู้ฝึกตนระดับห้านิพพานได้ นี่จะเป็นการถูกบดขยี้อยู่ฝ่ายเดียว ทุกคนตื่นตะลึง ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่หลิงฮั่นจะกล้าหยิ่งผยองเช่นนี้ เมื่อเขาเป็นถึงระดับจักรพรรดิแล้ว แน่นอนว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวใคร ให้ตายเถอะ ดวงตาของหยางชิลูเป็นประกาย เขาไม่ได้อิจฉา จิตวิญญาณสู้รบของเขานั้นกลับเปล่งประกายเจิดจ้า อันที่จริงแล้วเขารู้สึกโล่งใจ อาณาเขตสวรรค์ไทอันนั้นอ่อนแอเกินไป จึงจำเป็นต้องมีอัจฉริยะศักยภาพระดับจักรพรรดิเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก ไม่อย่างนั้นหากในอนาคต ดินแดนแห่งเซียนมีสงครามที่รุนแรงเกิดขึ้น อาณาเขตสวรรค์ไทอันที่อ่อนแอจะถูกขุมอำนาจจากอาณาเขตอื่นรุกรานได้ ดี หยางชินลู่คำรามเสียงเบา ข้านั้นคิดว่าเจ้าเป็นเพียงพวกหญิงทะนงตนเท่านั้น แต่ดูเหมือนข้าจะคิดผิดสินะ ข้าต้องขออภัยด้วย หลิงฮั่นยิ้มและตอบกลับไปว่า ตอนแรกข้านั้นก็คิดว่าเจ้าเป็นคนที่หยิ่งผยอง และตอนนี้ข้าก็ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ที่มีต่อเจ้า ทั้งสองแลกเปลี่ยนรอยยิ้มซึ่งกันและกัน ราวกับว่าพวกเขาจะไม่เป็นเพื่อนกัน ถ้าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้ ท้ายที่สุดแล้ว คนที่มีความสามารถจะชื่นชมซึ่งกันและกัน มีระดับจักรพรรดินั้นน้อยเกินไป ทุกคนสามารถเป็นคู่แข่งที่ดี และก็เป็นเพื่อนสนิทกันได้ หลิงฮั่นอย่าไปเสียเวลาคุยกับเขา รีบทุบตีเขาเร็วๆ นิ้วอยากจะจูบหลิงฮั่นจะแย่อยู่แล้ว หูนิ้วกอดคอของหลิงฮั่นและกล่าวอย่างไม่มีความเขินอายแต่อย่างใด นางเป็นคนตรงไปตรงมาและกล้าหาญ พูดอะไรก็ได้ตามที่นางต้องการ หลิงฮั่นยักไหล่และกล่าว พี่ชายหยาน เรามาแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากันสักสิบกระบวนท่าดีหรือไม่ มุมมองที่เขามีต่อหยางชิลู่นั้นเปลี่ยนไปมาก เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่คิดจะโค่นล้มอีกฝ่าย เพื่อใช้เป็นหินรองเท้าอีกต่อไป เช่นนั้นก็สิบกระบวนท่าก็แล้วกัน หยางชิลู่พยักหน้า หยางชินลู่นั้นเป็นคนที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีก็จริง แต่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ด้วย หากเป็นราชาในหมู่ราชาหรือราชาทั่วไป มีหรือที่จะทำให้เขายอมรับได้ มีแค่อัจฉริยะในระดับจักรพรรดิเหมือนกันเท่านั้น ที่มีคุณสมบัติพอที่จะยืนหยัดทัดเทียมกับเขา หลิงฮั่นลงมือ เขาพุ่งทะยานร่างปลดปล่อยการโจมตีราวกับคลื่นแสง ทางด้านหยางชินลู่ก็ไม่ได้อ่อนข้อ และทำการโจมตีตอบโต้หลิงฮั่น ตูม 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 ทั้งคู่ไม่มีใครออมมือ ต่างฝ่ายต่างปลดปล่อยทักษะนิรันดร์ออกมา เพื่อแสดงให้เห็นด้านที่แข็งแกร่งที่สุดของตนอย่างเต็มที่ สิบกระบวนท่าก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองก็หยุดพร้อมกัน และเผยรอยยิ้มให้กัน ความแค้นที่มีต่อกันก็หายไปด้วย นี่คือการแสดงสายสัมพันธ์ระหว่างบุรุษ ลงเขากันเถอะ ทุกคนเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันลงจากยอดเขา เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ไม่มีสิ่งใดกีดขวางอีกแล้ว ความเร็วของพวกเขาจึงไม่เชื่องช้า เพียงแค่ระยะเวลาสิบวัน พวกเขาก็มาถึงเชิงเขาแล้ว <laughs> เจ้าหนู เจ้าคิดว่าจะหนีจากเงื้อมือของข้าพ้นเหรอ ท่ามกลางเสียงหัวเราะอันแปลกประหลาด จู่ๆก็มีชายชราประหลาดปรากฏตัวขึ้น คลื่น แรงกดดันอันไร้ที่สิ้นสุดแผ่ขยายไปทั่วสวรรค์ทั้ง สามสิบสาม ชั้น การแสดงออกของเหล่าอัจฉริยะทุกคนสั่นสะท้าน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นราชาในหมู่ราชาหรือจักรพรรดิ แต่พลังของพวกเขาก็ถูกจำกัดอยู่ในระดับเดียวกันเท่านั้น ต่อให้จักรพรรดิในระดับโลกียนิพพานจะสามารถต่อกรกับตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณได้ แต่ชายชราผู้นี้ก็ไม่ใช่ตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณ แต่เป็นตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ถึงแม้ทุกคนจะตกตะลึง แต่ก็ไม่มีใครเลยที่รู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าสถานที่แห่งนี้คืองานรวมตัวที่ถูกจัดขึ้นโดยหยางชิลู่ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังหยางชิลู่คือราชานิรันดร์ระดับแปด แล้วราชานิรันดร์หยงชางจะทนกับการถูกหมิ่นเกียรติเช่นนี้ได้อย่างไร หากชายชราผู้นี้ลงมือขึ้นมาจริงๆ ราชานิรันดร์จะต้องปรากฏตัวและบดขยี้เขาให้กลายเป็นเศษเนื้อภายในพริบตา หลิงฮั่นรีตาและกล่าว อสูรเฒ่าเงาโลหิต เจ้าหนู ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าจะต้องใช้เวลาสิบล้านปี ที่จะสามารถหายันลูกท้อมาให้ข้าได้ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี เจ้าก็ทำภารกิจของข้าสำเร็จแล้ว เอาล่ะ รีบๆส่งของมาให้ข้าได้แล้ว อสูรเฒ่าเงาโลหิตกล่าวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทุกคนล้วนแต่หวาดกลัวความตาย โดยเฉพาะกับคนที่ยืนอยู่ในจุดสูงสุด ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก จากบาปเคราะห์แห่งสวรรค์อีกครั้ง และครั้งต่อไปที่มันมาถึง เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว เขาปรารถนายันลูกท้อเป็นอย่างมาก หลิงฮั่นยักไหล่แล้วตอบว่า ขอโทษด้วย แต่ข้าใช้มันไปแล้ว ใช้มันไปแล้ว อสูรเฒ่าเงาโลหิตชะงัก ปฏิกิริยาแรกของเขาหลังจากที่ได้ยินก็คือ การปฏิเสธที่จะยอมรับความจริง นั่นเป็นเพราะเขาวางความหวังที่จะเอาชีวิตรอดไว้กับสิ่งนี้ และทันใดนั้นเมื่อเขาได้ยินในสิ่งที่หลิงฮั่นพูด ศีรษะของเขาก็สั่นสะท้าน ก่อนจะกล่าวอย่างเกรี้ยวกราด เจ้าหนูจะกล้าหลอกลวงข้าเช่นนั้นหรอ หรือว่าเจ้าอยากจะตายหรือไง ดวงตาของเขานั้นอัดแน่นไปด้วยจิตสังหารที่รุนแรง เจ้าเด็กนี่กล้าที่จะหลอกข้าจริงๆ ทำไมเขาถึงมีความกล้าบ้าบิ่นขนาดนี้ พรึบ แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง และผลักฝ่ามือเข้าใส่หลิงฮั่น คลื่นอำนาจแห่งอัศนีอันไร้ที่สิ้นสุด ระเบิดพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวออกมา เขาคือป้ายาว ป้ายาวนั้นรอหลิงฮั่นมานานแล้ว ทันทีที่เขาเห็นหลิงฮั่น เขาก็รีบลงมือทันที เขาไม่ต้องการยาลูกท้อ เหมือนกับอสูรเฒ่าเงาโลหิต เขาจึงคิดจะสังหารหลิงฮั่น และแย่งชิงสมบัติมาครอบครองโดยตรงเลย